สีขาวครับ เริ่มกินก่อนแล้วครับ ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินโต้ตอบ สีขาวเดินเบี้ย ฝั่งสีแดงเสริมโคน สีแดงเอาเรือจับเบี้ย สีขาวจึงใช้เบี้ยครับ กินอีกตัวหนึ่ง ฝั่งสีแดงจึงต้องเอาโคนเข้าโจมตี สีขาวทำการดันโคนขึ้นไปผูก สีแดงเดินขุน สีขาวเดินขุน ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวดันขุนไปผูกเพิ่ม สีแดงครับ ทิ่มเบี้ยเข้ามา สีขาวขยับเรือ สีแดงเดินโคน สีขาวขยับเรืออีกลำ สีขาวครับ ทิ่มเบี้ยริม ฝั่งสีแดง กิน สีขาวใช้เรือ สีแดงทิ่มไล่ สีขาวถอยหลบ สีแดงดันโคนเข้ามารุก สีขาวใช้เม็ด สีแดงกินรุก สีขาวใช้ม้ากิน ฝั่งสีแดงเดินม้าตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงกินรุก สีขาวถอยหลบ สีแดงตีรุก สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงเลือกกินโคน สีขาวจึงขยับเรือ ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวเอาเรือกดไว้ ฝั่งสีแดงเดินเม็ด สีขาวจึงขึ้นม้า ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเลือกจะซ้อนเรือ ฝั่งสีแดงเอาโคนขึ้นมาผูกและไล่ม้า ม้าขาวถอยกลับ ฝั่งสีแดงเอาเรือกดขุน สีแดงใช้ม้าตีรุก ขุนขาวขยับหลบ สีแดงเอาเม็ดเข้า สีขาวจึงถอยม้า สีแดงกิน สีขาวตีรุก สีแดงขยับขุน สีขาวเอาเรือผูก สีแดงขยับเรือ สีแดงเดินม้าจับเบี้ย สีขาวขยับขุน สีแดงกินเบี้ย สีขาวใช้เรือตีรุก สีแดงเดินขุน สีขาวกินเบี้ย สีแดงเดินม้า สีขาวขยับขุนหลบ ฝั่งสีแดงเอาเม็ดรุก สีขาวถอยขุน สีแดงเอาโคนผูก สีขาวจึงเดินเรือ สีแดงเอาม้ากินโคน สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงใช้เรือกินบุกเข้ามา สีขาวใช้เรือกินเบี้ย ฝั่งสีแดงเปิดรุก สีขาวขยับหลบ สีแดงตีรุก สีขาวถอยหลบ สีแดงปิดเกม ลุกจน สีขาวทิ่มเบี้ยสูงขึ้นมา สีแดงใช้เบี้ยกินโต้ตอบ สีขาวใช้เบี้ยกินยึดตำแหน่ง ฝั่งสีแดงขยับโคน สีแดงครับกินเบี้ย ฝั่งสีขาวใช้เบี้ยกินคืน สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวกินเบี้ยนอกเข้าเบี้ยใน สีแดงกินเช่นกัน สีขาวขยับโคนเชื่อมเรือพอดี ฝั่งสีแดงจึงขยับเรือเตรียมโจมตี สีขาวตัดสินใจกิน สีแดงใช้ขุน สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงถอยม้าผูก สีขาวกินหงาย ฝั่งสีแดงใช้เรือกิน สีขาวกินแลก สีแดงครับใช้โคนตีรุก สีขาวถอยหลบ สีแดงถอยม้า สีขาวเอาม้าขึ้น ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวกินโคน สีแดงใช้เบี้ยกินคืน สีขาวเดินม้าเข้ามาจับเม็ด ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวกินเม็ด ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเดินขุนเข้ามา ฝั่งสีแดงเอาขุนบีบพื้นที่ สีขาวถอยม้าหลบ ฝั่งสีแดงกินแลก สีขาวกินคืน สีขาวครับใช้ม้าไล่กินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้โคนตีรุก สีขาวขยับหลบ ฝั่งสีแดงเอาโคนผูกเบี้ย สีขาวก็เอาม้ากินเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับโคน สีขาวหงายลุก สีแดงหลบ สีขาวไล่โคน สีแดงเดินหนี สีขาวใช้ขุน สีแดงถอยโคน สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินหลบ สีขาวกดโคน สีแดงหลบขุน สีขาวทิ่มลุก สีแดงขยับหลบ สีขาวลุก สีแดงขยับหนี สีขาวขยับเม็ดเข้า ฝั่งสีแดงเดินโคนจับเบี้ย สีขาวจึงปิดเกม ลุกจน